สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตามล่า iconic moment ของ Roma ผมมีงบ 2,000 ทอง อยากจะได้สักตัวหนึ่งใน 2,000 ทอง ได้ตัวหนึ่งก็หยุดเลยนะครับ บางคนบอกว่า100ทองแรกได้ บางคนบอกว่า200ทองก็ได้ แต่ผมเองก็ยังไม่เคยได้นะ ต้อง 2,000 ทองขึ้นไป วันนี้มีงบ 2,000 ทองจะออกสักตัวหรือเปล่า นะลองมาลุ้นกันดูนะครับว่าจะออกไหมนะครับ ถ้าได้สักตัวหนึ่งก็หยุดเลยนะครับ ก็คงเอาไว้เปิดตอนพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้ได้ซะก่อนนะครับ นะใครบางคนบอกว่ามีสูตรเปิดนั่นเปิดนี่ลองเปิดดูนะครับ ลองเปิดดู ก็ มันอาจจะไม่มีสูตรแล้วแต่ดวงนะครับ วัดดวงกัน ยังไม่ได้นะครับ ผ่านไปแล้ว600ทอง ยังไม่ออกยังไม่มีวี่แววเลยนะครับ ขอฉากชมพูสักครั้งครับ ไม่ได้ ผ่านไปแล้ว700ทอง ทองที่800ครับ ไม่ได้นะครับ800ทองยังไม่ได้เลยนะครับ อยากจะได้คาฟูก็พอ คนอื่นมาก็ไม่เป็นไรครับ ใครมาคนใดคนหนึ่งก็จะหยุดทันที900ทอง ยังครับ ยังไม่มา หมดไปแล้ว 1,000 ทองนะครับ1,100 คาฟูขอคาฟู เพราะยังขาดแบ็คขวานะครับ ยังไม่ได้นะครับ 1,100 เรายังเหลืออีก9ครั้งครับเปิดครับ 1,200 ครับ โอ้ มาแล้วครับ iconic moment ใครครับ ลองดูครับว่าใคร เท้าขวา เท้าขวาผมยาวบาติสตูต้าครับ บาติสตูต้าได้ตัวนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ใครก็ได้ขอให้มา แต่จริงๆก็อยากได้คาฟูนะครับมาเล่น อาจจะไปอัพเลยครับ พอละนะ คงเอาไว้เปิดในครั้งหน้านะครับ ครั้งต่อไปน่าจะพรุ่งนี้ครับ นะวันนี้ก็ได้ตัวเดียวก็พอก่อน เปิดต่อไปคงหมดแน่นะครับ800นี้คงไม่ได้อะไร นะเราก็จะไปอัพ อัพให้เต็มเลยครับ ครับ บาติตูต้า อัพเต็มเอาลงทีมไว้ เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับ จะลองดูอีก ID หนึ่งนะครับ ว่าจะได้อะไร เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ